เด็กผู้หญิงเนี่ยเขาอุ้มผู้ชายแบบเขย่าเหมือนกับอาการหนักมาก ทีนี้ก็เลยเฮ้ยโชเฟอร์สงสัยขับมอเตอร์ไซค์ตกถนนแน่เลย มอเตอร์ไซค์อาจจะจมในน้ำไปเรากลับรถไปช่วยพอเรากลับรถปั๊บผู้หญิงก็ยกมือ พอยกมือให้ช่วย เราก็จอดรถไปก็ทีแรกก็ถือน้ำไปด้วย บอกเอ้ยเป็นอะไรไปหาหมอไหมมันก็บอกหายใจไม่ออกผู้หญิงนี่ตอบว่าหายใจไม่ออก เอาแล้วประสบอุบัติเหตุยังไงไหนมอไซค์บอกมอไซค์หมดน้ำมันอยู่ทางนู้น แล้วตกลงเป็นอะไรกันแน่จะไปหาหมอไหมไปส่ง
เป็นแฟนกัน
เป็นแฟนกันแล้วจะไปหาหมอไหม อ้าว โอ้ยอันนี้ทะเลาะกัน
ผมตามมาง้อผมก็บิดผมวิ่งตามจนผม
อ้าว
ไม่รู้จะทำยังไง
เอาตามง้อแล้วก็ยังไม่ได้อีก แล้วเธอโกรธอะไรเขาถึงหนีออกจากเขาเนี่ยหลวงตาขับรถมาจากถนนเห็นนึกว่ามอเตอร์ไซค์ล้มจะมาช่วย ยอมกลับรถมาเพื่อจะช่วยเนี่ย มันเป็นยังไง
อันนี้อกหักบอกยังไง
แล้วรถหมดน้ำมันอยู่ตรงไหน
ตรงนู้นค่ะ
ตรงนู้นมันตรงไหนไม่เห็นมีรถอ่ะ
พี่สอนรู้ไหมตรงไหน
งอนเรื่องความรัก ผู้หญิงเขาไม่พอใจผู้ชายเขาก็เลยหนีกลับบ้านผู้ชายก็เลยตามง้อผู้ชายก็บอกว่าผมทำอะไรก็ผิด เอ้ยผิดอะไรยังไง ผมตามง้อเขา เขาก็ไม่ยอม เขาก็จะหนีผมอย่างเดียวผมขับรถมอเตอร์ไซค์มาจนหมดน้ำมัน
คือวิ่งหนี
ใช่เสร็จแล้วผมก็หมดน้ำมันผมก็วิ่งตามเขามาผมหอบหืดเหนื่อยมาก เหนื่อยอย่างมากเลยแล้วมันจะไปหาหมอไหม เขาบอกไม่ไป เอาทำไมไม่ไปเธอเป็นอะไรกันแน่ ก็บอกว่า เป็นแฟนกัน อายุเท่าไหร่เนี่ย อายุ15ทีนี้หลวงตาก็พูดเป็นภาษาเขมรเลยต้องแปลเป็นใจความว่าแค่อายุ15เองมีผัวมีเมียแล้วแล้วจะเอาชีวิตรอดได้อย่างไง แล้วตกลงนี่จะไปหาหมอไหมหลวงตาจะได้ช่วย พอบอกหาหมอปั๊บผู้ชายมันมีอาการหวาดกลัวมันลุกหนีเลยมันลุกหนีก็เอาเองจะหนีไปไหนไปหาหมอไหมผมไม่ไปผมไม่ไปก็อยากจะเตือนไปยังผู้ปกครองอะนะว่า ลูกอยู่ในวัย15เนี่ยน่าจะเป็นวัยแห่งการศึกษา สอดส่องดูว่าลูกออกจากบ้านไปทำอะไร ไปเรียนไหม หรือ เด็กคนนี้ไม่ได้เรียน มันเป็นเพราะอะไร ติดผู้หญิงไหมติดผู้ชายไหม เราผู้ปกครองน่าจะให้คำแนะนำที่ดี